สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามากินไอ้ตังนอนมองวันนี้เราจะพามากินตำเส้นเล็กพวงเด้อพี่น้องเด้อนี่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 มีเครื่องมาให้ครบแล้ววันนี้ก็สิจัดไปจักสองซอง อืม ดีเดียวเนาะ
หมดเลย ไปดูวิธีการทำกันเลยจ้า ไม่ยากง่ายๆ ไหน ก็จะเป็นจังสี่นะจ๊ะ
เราจะไปทำมาหากินเลยค่ะ
เป็นอย่างนี้นะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเสร็จแล้วดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลา ไป
มาพี่น้องวันนี้หลังจากที่ลวกเส้นสุกแล้วนี่เส้นสุกแล้วเด้หอมนี่น้ำพี่น้องน้ำนี่เขาปรุงมาให้เรียบร้อยเนี่ยเคยเล่นเขาใส่เพิ่มเองอยากได้ความหอมความนัว ใส่ลงไปอุ้ยอันนี้ก็แพ็คอย่างดีใส่พลาสติกเบิ้งมื่อนี้จัดมาสามซอง พวกหนึ่งมันมีสี่ซองนะพี่น้องแต่ว่า ซองหนึ่งเข้าไปเถอะให้พี่น้องเบิ้งเนาะ สอง สามอันนี้ น้ำปรุงปลาร้าปลาร้าน้ำปรุงพี่น้อง ใส่ลงไปจุ่มๆแบบนี้เลยจ้าอันนี้ก็จะเป็นอันนี้กระเทียมกับไห่มานำเด้ไม่ต้องไปหาซื้อยากนี่ ใส่ลงไป กระเทียมเพิ่ม ความหอม เพิ่มอรรถรสอุ้ย กินปลาแดกขึ้นเลยอ่ะขึ้นเลยอ่ะขึ้นเลยบ่อยลบเลยได้ขึ้นดังขึ้นดังนี่พี่น้องเอาพริก มัก เผ็ดหน่อยเผ็ดหลายใส่ไปมื้อนี้แหวนเพชรนาวานางอยากกินหยังเผ็ดๆสั่นก็สิจัดเต็มให้นางเลยล่ะ พริกก็มีมีมาให้เบิด เพียงแค่ ลวกเส้นให้สุกแค่นั้นพอ โอ้สำเร็จกับแต่แซ่บแล้วเขาก็จะมาทำกัน คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน ดูนะ เส้นอ้วตัวอยู่พี่น้อง หอมหอมก็กินแต่หมกหุ่งตอนเป็นเด็กน้อยเลยวะ นี่ อืม แต่แซ่บพี่ตัวนี่ ซิมก่อนคลุกแล้ว อืม แค่นี้ก็นัวแล้ว แต่ว่าเป็นคนกินเปรี้ยว นัวอีหลี คลุกอีกรอบ โอ้ตำเส้นเล็กพวงพี่น้อง อืม ในซองนี่ก็สิมีน้ำปรุงปลาร้า แคบหมูพริกผงแล้วก็กระเทียมแล้วก็สิเป็นเส้นจุกๆเลยพี่น้องสำหรับผู้ใดนี่ผู้เดียวเลยดึกๆดื่นๆตื่นมาอยากกินก็ กินได้เลยโอ้ยหอมปลาแดก มาเด้อพี่น้องกินแคบหมูเพิ่นก็หอมหอม โอ้ยหอน ไปหอนทั้งเผ็ด มามาพี่น้องกินน้ำกันจ้า คืออยากกินอย่างคนแซ่บๆว่า อากาศมันร้อนโอ้ย อืม ไปหามาซิมหามาลองกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้พักบ่หลาย ตามมีตามเกิด ได้มาซะนี่ล่ะมามามาพี่น้อง หิวแล้ว เผ็ดๆแบบนี้เลย คำใหญ่ๆแบบนี้เลยโอ้ยทันหลากมานี่สิหาดอันนี้มัน อืม อืมบักพริก เผ็ดดีขนาด คำว่าบ้าน จงไว้มุเจ้าเบิ้งเนี่ยเผ็ดไปเลยเนี่ย ปวดฮะ ไปไหนเธอกลับปะ
อืม
อืม
อันนี้แอบ ไม่กินค่ะ
อืม ผู้ว่า เป็นน้ำเขาซื้อมาไปโดนหรือว่าเขาเห็นโดนนะพี่น้องอันนี้เขาสิบอกตามตรงเลย แคบหมูนี่สิไม่กินจังหน่อย
กินอะไร
กินหืนๆอ่ะแบบ ถ้าทำว่ากรอบมันแต่กรอบ แต่ก็ให้หืนแห้ง ว่าอันนี้แบนพี่นั่งซื้อมันแต่ก่อนสงกรานต์แล้วมีโอกาสได้เฮ็ดได้เหรอ เพิ่นได้เลิก ท่านจะไปโทษคนขายอย่างเดียวมันก็สิบ่แม่นนะ อืม อืม เผ็ดจวดจัดแฮะ ต่างๆ ถ้าบ่ได้บ่อยากเผ็ดก็อย่าใส่หลายเด้อพี่น้อง อืม ต้องเผ็ดสักหน่อย สู้บ่อยๆนะคะ
มีอะไรจะพูด อืมพอแล้ว
แซ่บเป็นปากวัว ไปจ้ะพี่น้องอย่าลืมไปหามาลองเลยเด้อ น้ำปลาร้าเขานัวอยู่แต่ว่าแคบหมูไม่กินนิดนึง แต่ก็บ่เป็นไร ไปกินได้คือเอา พริกพริกนี่เผ็ดแห้ง เขาอยากได้รสชาติใดเขาก็มาเพิ่มเอาแต่ว่าบ่เพิ่มก็ได้แต่ว่าความแซ่บของคนมันบ่คือกันได้ คนหนึ่งแซ่บหน่อยคนหนึ่งแซ่บหลาย ไปจ้าพี่น้องสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้าบ๊ายบายอู้เผ็ด มันแป้ง